สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เนื้อหา Sangfor VDI Associate บทที่ สาม ในส่วนของการ deploy ตัว aDesk นะครับ ในหัวข้อนี้เราก็จะมีแบ่งเป็นหัวข้อย่อยทั้งหมด สี่ อันนะครับ ก็คือใน step แรกก็จะสร้างตัว V M ที่อยู่บน H C I นะครับ หลังจากนั้นก็จะเอา V M นะครับไป convert ให้เป็น template และในส่วนที่ สาม ก็จะเป็นการ derive V M นะครับ แล้วก็ส่วนที่ สี่ ก็คือจะเป็นในส่วนของ V D I V M type นะครับ ว่ามี type อะไรบ้าง
ครับก่อนที่จะไปตัวเนื้อหานะครับ หลักๆเนี่ยก็คือถ้าเรา reference ตัว SANGFOR VDI Quick Start Guide เนี่ยนะครับตัวเนื้อหาเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของ สาม ส่วนนี้ก็คือตัวการเชื่อมต่อ V D C เข้า H C I เนอะแล้วก็การสร้าง Virtual Desktop ขึ้นมาใช้งานนะครับ แล้วก็สร้างตัว Resource ขึ้นมาใช้งานให้ให้ให้ user ใช้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่จะเริ่มเนี่ยก็คือเราต้องรู้ก่อนว่า Resource Type ของ V D I เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งใน Resource Type ของ V D I เนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่ ประเภทหลักๆเนาะสี่ประเภทหลักๆ อันแรกก็คือตัว Virtual Desktop Type ใน Virtual Desktop Type เนี่ยก็จะเป็นตัวหลักที่เราใช้เนาะแล้วเราก็จะพูดถึงในใน training slide ตรงนั้นนะครับ อันที่ สอง ก็คือเป็น Session Based Session Based Desktop เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเหมือน Remote Desktop เข้าไปอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็มี Remote Desktop Remote Desktop เนี่ยก็คือทำหน้าที่เป็น R D P Server ก็คือเรา access เข้ามาแล้วก็ R D P ไปอีกที่นึงอะไรเงี้ยครับ ให้ V D I เป็นเหมือนเหมือน proxy ในการ R D P เข้าเข้าระบบภายใน อันที่ สี่ คือ Remote App Remote App เนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชันเลย เราสามารถสร้างเป็นแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งเนาะให้ user กดใช้งานแค่แอปพลิเคชันเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ยนะครับ แต่โดยทั่วไปเนี่ยนะครับในการ deploy เนี่ยเราจะ deploy ส่วนมากเป็น virtual desktop type นะครับ จะค่อนข้าง dynamic ที่สุด แล้วก็ทำงานได้ราบรื่นนะครับรวมถึงการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยจะเหมือนเครื่องปกติเลยนะทีนี้ถ้าบางคน connect มาแล้วแบบไม่เห็น template อะไรเงี้ยเนาะมี step หนึ่งที่อาจจะต้องกลับเข้าไปเช็คก็คือมีการ integrate ตัว H C I แล้วหรือยัง Integrate H C I เข้า V D C เนี่ยเราก็ต้องวิ่งเข้ามาที่ V D C System Integrated Platform Sangfor H C I แล้วกด New ขึ้นมา เรา add ต้อง add ตัว H C I ให้เรียบร้อยก่อน ในการ add เนาะเราก็ใส่ตัว I P ของของ H C I เข้าไปได้เลยเนาะ username password ต่างๆนะครับ แล้วก็กด test connectivity ถ้า ใคร add ไม่ได้นะครับ สามารถ refer กลับมาที่ไกด์ของ Sangfor Thailand เนี่ย แล้วก็คือการเชื่อมต่อ VDC กับ HCI โดยที่เวลา add เนี่ยใน HCI เนี่ยจะต้องมีการเปิดพอร์ตนะครับ Correlate Security Service กับ Desktop Cloud Access Service ตัวเนี้ย เปิดที่ HCI ก่อนนะครับ เปิด สอง พอร์ตตัวนี้ขึ้นมา ถึงจะกลับเข้าไปที่ Integrate ได้ แล้วก็กลับมา Integrate ที่ VDC ทีนี้ตอน add เนี่ยบางทีตรงเนี้ยจะเป็นสีแดงเนอะเราจะไปต่อไม่ได้นะครับ จะเด้งขึ้นมา ถ้าตัวระบบเด้งขึ้นมาให้กรอกเนี่ย เราสามารถกรอก ร้อย ในกรณีที่ cluster HCI เนี่ย cluster ของเราเนี่ยเอาไว้รัน VDI อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้า cluster เรา mix กับ load งานอื่นๆเนี่ยให้รันให้ใส่ที่ เจ็ดสิบ เขาจะมีการเช็คว่าเฮ้ย CPU ของ node นั้นน่ะเต็มแล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่เต็ม ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย Huge Page ก็จะสามารถเปิดได้ปกติอะไรเงี้ยเนาะ แต่ถ้าใส่ร้อยเลยเขาก็จะเปิดให้ทุก VM อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ รวมไปถึงตัว VDI Performance Optimization ด้วยเนาะ ถ้าเรามี VDI Workload อย่างเดียวเนี่ยเราก็ติ๊กเพิ่มขึ้นไปได้นะ เราก็เลือกได้เลยว่า VDI Optimize เนี่ยเปิดที่ node ไหนบ้าง เปิดที่ host ไหนบ้าง เขาจะ priority host พวกเนี้ยรันตัว VDI ก่อนนะครับ สำหรับคนที่ใช้ AMD หรือตัว Hygon Chip อันนี้จะเป็น CPU ฝั่งฝั่งในจีนเนาะ อ่าก็สามารถเลือกตัว patch นะครับ patch performance optimization ได้นะครับ ก็เลือก node ที่สำหรับ AMD CPU นะครับ การจะสร้างเนี่ยเราก็ต้องมาดูเนาะก็คือเราจะต้องสร้างตัว VM ขึ้นมาก่อนที่ HCI นะครับ โดย step ในการสร้างเนี่ยก็เหมือนการสร้าง VM ปกติเลย ก็คือเราสามารถอัปโหลด ISO ของ Windows ที่เราต้องการ ได้ตั้งแต่ Windows เจ็ด ขึ้นไปเลยนะครับ จนถึง Windows สิบเอ็ด อะไรเงี้ยเนาะ พอเราอัปโหลด ISO Windows เข้าไป install Windows ตามปกติ ตาม step ปกติไม่ต้องทำอะไรพิเศษนะครับ หลังจากนั้นเราก็ลงตัว Agent ตัว HCI Driver ทู ตัว VDI Agent พอลง Agent เสร็จนะครับ step ที่ สอง ก็คือตัวการ convert VM เป็น template convert เสร็จแล้วเราก็มาสร้างตัว resource เนาะ ให้ user ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น resource ขึ้นมาที่ผูกกับ template พอได้ resource แล้วก็มี role ของ user ก็สร้าง user มา map กับ role role ก็จะไป map กับ resource อีกทีหนึ่งมันก็จะ map กันอยู่อย่างนี้เนาะ user map กับ role role map กับ resource ทีนี้เรามาดู step แบบละเอียดตอน สร้างตัว create VM บน HCI เนี่ย ข้อสำคัญเลยนะครับ เวลาเรา create VM บน HCI เนี่ย เรามีได้ประมาณ สาม แบบ สาม ประเภท ประเภทแรกก็คือ create new virtual machine นะครับ อันที่ สอง ก็คือ clone virtual machine มาใช้ อันที่ สาม คือ import virtual machine นะครับ ซึ่งในอัน import VDI VM เนี่ย support แค่ VMA format นะ ทีนี้เราจะ create ใหม่เนี่ย เราก็กด create ขึ้นมานะครับ กด create ขึ้นมาเราโดยที่ create ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องเลือกเป็น aDesk App นะครับ แล้วเลือกเป็น V D I V M เท่านั้น อย่าเลือกผิดเนาะเป็นเมนูแรกที่เป็น H C I V M อย่างเงี้ยครับ เราจะนำมาใช้เป็น template ไม่ได้ คือสำคัญเลยนะครับ ต้องเลือกเป็น aDesk App แล้วก็ create V D I V M พอ create V D I V M เสร็จเนี่ยเนาะเราอยากจะ boot ขึ้นมาเนี่ย เราต้องอัปโหลดตัว I S O วิธีอัปโหลด I S O เนาะเราก็เข้าไปที่ตัวที่ H C I เนี่ยครับที่ storage แล้วก็เราอยากจะอัปโหลดเข้าตัว Data Store ไหน แล้วก็คลิกเข้าไปที่ manage ของ Data Store นั้นนะครับ แล้วแล้วก็เข้าไปที่ I S O กดอัปโหลดขึ้นไปเนาะตาม Windows ที่อัปโหลดที่เราต้องการ พอเราอัปโหลดเสร็จเนาะกลับมา create เนี่ย ก็จะสามารถเลือกตรงนี้ครับ ซี ดี ได้ หรือเราลืมอัปโหลดนะครับไม่ได้ไปอัปโหลดตาม Data Store เมื่อกี้นะครับ เวลาเรากด create ตัว V M ไปแล้วเนี่ย ก็สามารถมาอัปโหลดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ใน ซี ดี slash D V D เนี่ย ก็จะมีปุ่มให้อัปโหลด from this local P C นะครับ พออัปโหลดแล้วก็ browse file browse file มาเราก็เลือก I S O ที่เราต้องการเนาะ ตั้งสเปค C P U Memory Disk นะครับ Disk ตัวนี้จะเป็น Drive C Disk ที่เอาไว้ลง O S นะครับ Disk สำหรับเก็บ user data เนี่ย เดี๋ยวเราไปตั้งใน V D I ใน V D C อีกทีหนึ่งนะครับ เรา create มาตั้งชื่อเรียบร้อยเนาะ เลือก Guest O S ต่างๆ เลือกสเปคต่างๆ ตัว template ไว้ให้เรียบร้อย อย่าลืม connect นะครับ ตัว network interface ด้วยนะครับว่าตัว V D I template ตัวนี้จะ connect interface ไหนที่เป็น virtual switch ไหนอยู่ใน H C I โดยที่ virtual switch ตัวนี้มีความสำคัญตรงที่ว่าเราจะ map V LAN ไหนนะครับ user หรือ resource ที่เราโคลนขึ้นมาเนี่ย หลังจากเนี้ยก็จะไปอยู่ V LAN ตัวนี้ตามไปด้วยนะครับ พอเราตั้งค่า V M setting เสร็จเนาะแล้วก็ install Windows ตามปกติเลย พอ install Windows ตามปกติ install ตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราต้องการใช้งานอะไรเงี้ยเนาะให้เรียบร้อย พอ install เสร็จเนาะ step ต่อมาเนี่ย เราก็จะ convert V M ตัวเนี้ยให้เป็น template ทีนี้เวลาเรา create template เนี่ย เราจะต้อง make sure ว่าเราลงตัว V D I agent แล้ว V D I agent เนี่ยก็มีหน้าที่ improve network performance improve RAM มีหน้าที่ในการติดต่อ management platform display ตัว C P U memory I O P resource ต่างๆ usage ต่างๆ ให้ V D I รู้เนาะ โดยที่ขั้นตอนในการ install ตัว agent ของ V D I เนี่ย เราจะต้องเอาตัว V M template เนี่ย access เข้าไปที่หน้า management ของ V D C นะครับ เราก็เข้าไปที่ H T T P S แล้วก็ I P ของ V D C ตามด้วยพอร์ต สี่สี่สามศูนย์ เนาะ แล้ว navigate เข้าไปตรง V D I option นะครับ Virtual Machine แล้วเราจะเจอตรงนี้อยู่ปุ่ม Agent Management ให้ดาวน์โหลดตัว Agent นะ ถ้าเราใช้เป็น Windows แล้วก็ดาวน์โหลด Agent for Windows ถ้าเราใช้เป็น Linux ก็ดาวน์โหลด Agent for Linux นะครับ ทีนี้ข้อควรระวังเนาะก่อนที่จะลง V D I Agent เนี่ย เราควรจะลง V M Tools ก่อนนะซึ่ง V M Tool เนี่ยเขาจะเด้งขึ้นมาอยู่แล้วล่ะ ตอนเราลง Windows เสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ install V M Tool ไปได้เลย แล้วก็ดาวน์โหลดตัว V D I Agent Tool เนี่ยไปติดตั้ง แล้วก็ระวังนิดนึงนะครับ ถ้ามี antivirus ต่างๆเนี่ยหรือ encryption software ต่างๆเนี่ย ควรจะ whitelist ตัว V D I Agent ไปก่อนเนาะเดี๋ยวเขาลงตัวตัว driver หรือหรือข้อมูลไม่ครบนะครับพอติดตั้งไปแล้วเนี่ยเราก็รันในตัว V D I เอ่อ Tool Agent เนี่ยนะครับ รันเป็นแอดมินก็กด install อย่าลืมติ๊กตัว always trust from Sangfor Technology ด้วยนะครับ ก็ติดตั้งเหมือนโปรแกรมปกติเลย แล้วก็ reboot ไป ทีนี้ถ้าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราจะเห็นตัว V D Agent ขึ้นมา เป็น status automatic แล้วก็ running นะครับ ถ้าเราต้องการ uninstall เพื่อที่จะติดตั้งใหม่หรือ หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ ตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถ uninstall ได้โดยที่เข้าไปที่ Drive C Program Files นะครับ แล้วก็ Sangfor S S L V D I จะมีตัว uninstaller อยู่ตรงนี้ พอเอ่อเรา install เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ตัว V M จะขึ้นมาเป็น V M template ใน V D C แล้วก็เข้ามาที่ V D C Asset V M template convert V M to template ตัวนี้แล้วก็จะเห็นตัว V M template ของเราเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ เราก็เลือก create ตัว V M template ได้เลย ซึ่งเราสามารถเช็คตัว task เนาะว่า task ในการ convert template เนี่ยเสร็จแล้วหรือยังนะครับ หรือว่า fail เพราะอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะต้องเข้ามาดูที่ V M template เนาะแล้วก็จะมี task ปุ่ม task อยู่ตรงนี้นะครับเข้ามาที่ task เนี่ยเราก็จะเห็น operation เลยว่า create template ทำอะไรอยู่นะครับ view operation ต่างๆได้ ทีนี้ V M ที่เราเห็นใน H C I เนี่ยจากปกติ V M ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็น H A เฉยๆ status จะถูกเปลี่ยน จะถูก convert ให้เป็น V D I template ทีนี้พอเรา add ตัว H C I เข้ามาแล้วเนี่ยนะเราก็จะมาสร้างตัว V M ก็คือการสร้างตัว resource เพิ่มจากตัว template เนาะให้เพื่อให้ user ใช้งานนะครับ โดยที่ key หลักๆ ก่อนที่เราจะสร้างเนี่ย เราจะมีอยู่ สี่ component หลักๆ key หลักแรกก็คือตัว user ก็คือ user ที่ log in เข้า VDI ระบบ VDI ต่างๆเนาะ พี ซี Thin Client หรือ Mobile อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือ user ที่ใช้งานนั่นแหละ อันนี้สองคือ resource resource เนี่ยก็คือตัว template ของเราละว่า template เราจะสร้างมาเป็นแบบไหนยังไงบ้าง resource ก็จะมาผูกกับ role ของ user นะก็คือ role เนี่ยจะเอาไว้ใช้เป็นตัวกลางเนาะบาง user เนี่ยก็อาจจะมีได้หลาย role มีหลาย role ก็จะเห็นหลาย template อะไรเงี้ยนะครับ เห็นหลาย resource พอเราสร้าง resource มา VM ที่เราสร้างขึ้นมาเพิ่มเนี่ยก็คือจะเป็น virtual machine ตัวสุดท้ายคือตัว virtual machine นะครับ โดยที่ระบบเนี่ยจะ auto allocate ให้ ล็อกอินเข้ามาครั้งแรกเขาก็จะมาดูว่า resource เราเนี่ยเหลือกี่ virtual machine แล้วก็ assign virtual machine นั่นแหละให้ user นะครับ เราสามารถให้ระบบ auto assign ก็ได้ หรือเราจะ manual assign เข้าเข้าแต่ละ user ก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวตอน part หลังเนี่ยจะมีพูดถึงตัว floating ด้วย floating เขาก็จะ assign virtual machine ให้ login ครั้งแรก assign ไปปุ๊บ พอ log out ออกไปเขาก็จะอัน reassign ออกอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคอนเซปต์พวก floating pool อะไรเงี้ย floating pool อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้อันดับแรกเนาะเราก็มา create user ก่อนนะครับ โดยที่ user เนี่ยเข้ามาที่ VDC user กด new ขึ้นมาอ่าแล้วก็สามารถ create เป็น new group ก็ได้เนาะแบ่งกลุ่มขึ้นมาสักกลุ่มหนึ่ง new user ขึ้นมาเป็น local user ใน user เนี่ยก็ต้องกรอก information เนาะไม่ว่าจะเป็น username password ต่างๆ group user นะครับ ตั้งวันหมดอายุได้เนาะแล้วก็รวมไปถึง authent method authent method เนี่ยก็คือ local password อันนี้ก็จะเป็น default หรือเราสามารถไปดึงนะครับ ถ้า username เนี่ย user เดียวกันเลยเนี่ย ไปดึง user มาจาก password มาจาก แอล แดป ก็ได้ แต่ว่า user ตรงนี้กับ user ใน แอล แดป จะต้องชื่อเดียวกันนะ พอเราได้ primary authent เสร็จเนี่ย เราสามารถเปิด secondary authentication ได้ ใน secondary authent เนี่ยเขาก็จะผูกกับ hardware ไอ ดี ล็อกเลยต้องล็อกอินมาจากเครื่องนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยนะครับ เอส เอ็ม เอส Authent หรือ Dynamic Token พอเราได้ Authent Method แล้วเราก็จะมีการ apply policy set นะเดี๋ยวเรามาพูดอีกทีเนาะ policy set ก็คือตัวกำหนดตัว policy ว่า user สามารถใช้ ยู เอส บี ได้ไหมเข้าเข้าได้กี่โมงอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมี policy set กำหนดอยู่ แล้วก็กำหนดตัว assign role ต่อนะครับ role ก็อาจจะเป็น role developer อย่างเงี้ยนะครับ role management level เนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการเข้า resource ต่างกัน พอเรา create user แล้วเนี่ย key หลักอีกอันหนึ่งก็คือข้อสำคัญเลยเนี่ย ตัว VDI เนี่ยครับ เราจะต้องกด apply config อยู่เสมอนะครับ ถ้าเราเซตไปเรื่อยๆเนี่ย เราไม่กด apply เนี่ย config ต่างๆ จะไม่ส่งผลเลย เรากด apply เสร็จนะครับ แล้วเราก็มา step ต่อไปเนาะเรามาสร้างตัว resource จะเอา template มาใช้แล้วมาสร้างมา clone V M ต่อจำนวนเยอะแหละนะครับ เราจะโฟกัสตรงที่ virtual desktop นะครับ อันนี้จะเป็นอันที่ใช้บ่อยที่สุด แล้วก็เข้ามาที่ V D I option resource กด add ขึ้นมาเลือก virtual desktop พอเลือกขึ้นมาเนาะเราก็ตั้งชื่อว่า V M Finance อย่างเงี้ยนะครับ ตั้งชื่อ resource ไว้ว่า template หรือว่า resource นี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ตั้งชื่อตั้งกลุ่มเสร็จนะครับ เลือก enable ไว้ เราสามารถเปลี่ยนไอคอนได้ด้วยเวลาเราล็อกอินเข้ามาแล้วมีหลาย ๆ resource หลาย ๆ template ให้ user สามารถเลือกใช้งานเนี่ย ก็ตั้งไอคอนที่ต่างกันได้นะครับ พอเราตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราเข้ามาดูที่ ด้านล่างนะครับ จะมีตัวชื่อว่า V M name ตรง V M name เนี่ย เราควรจะตั้งชื่อว่า finance แล้วก็ขีด แล้วระบบเนี่ยจะมาเติมให้ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม ตามจำนวน V M ที่เรากำหนดเข้ามาในระบบนะครับ ก็คือแนะนำให้มีขีดต่อท้ายเสมอ ขีดเฉยๆ หรือ underscore ก็ได้นะนะครับ พอตั้งเสร็จนะครับ เราก็เลือกตัว V M template เลือกเลยว่า V M template เนี่ยมาจาก V M template ไหนที่เราทำการ convert ไปเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วนะครับ Desktop type เนี่ยจะเป็น desktop type ที่เป็น persistent persistent เนี่ยก็คือ user ตั้งค่า user เปลี่ยนอะไรใน drive C เนี่ยนะใน drive O S ของเขาเนี่ยแล้วค่าเนี่ยจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ สามารถตั้งค่าต่างๆได้แล้วค่าอยู่เหมือนเดิมเนาะหรือ non persistent พอใช้งานเสร็จต่างๆเสร็จ ทุกอย่าง restore กลับมาเป็น default ก็ขึ้นอยู่กับว่าอยู่ใน scenario ไหนเนาะถ้าเราอยู่ในที่เป็นจุดลงทะเบียนอย่างเงี้ยนะครับ คนที่มาใช้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ หรือว่าหรือว่า user ที่มาใช้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ลงโปรแกรมหรือตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราก็อาจจะเป็น non persistent อย่างนี้นะครับ V M type ก็จะมี link clone กับ full clone โดยทั่วไปเราก็ใช้ link clone ก็ได้นะครับ performance ก็ค่อนข้างดีระดับหนึ่งแหละ แต่ถ้าเราอยากได้ full performance ของ V M เลยนะครับ ไม่อยากรู้สึกช้าเลยเนี่ย เราสามารถทำเป็น full clone ได้ แต่ก็เลือกแลกมากับพื้นที่นะครับที่ต้องใช้เยอะขึ้นใน H C I ทีนี้เราจะมีตัว encryption setting เราสามารถเปิด encrypt virtual machine ตัวนี้ได้เนาะ performance performance setting อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการ performance ไหมนะครับ ถ้าเราต้องการ performance สูงก็สามารถ enable huge page enable แอล สาม ได้ ตัวนี้ก็จะต้องใช้ RAM ในใน H C I เยอะขึ้นเนาะก็ต้องมีการ sizing เผื่อด้วยนะครับ C P U core memory usage เนาะสามารถตั้งค่าได้เลย ลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ private disk private disk เนี่ย ตัวระบบจะ add disk ลูกที่สอง ตอนแรกเราลงเราลง disk ลูกที่ หนึ่ง ไว้ ร้อยยี่สิบ กิกเงี้ยเป็นสำหรับ O S ลูกที่ สอง เปิดขึ้นมาเขาจะ map เป็น drive C ให้ Map เป็น drive ที่ สอง ให้นะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้สร้างกี่ gig นะครับ โดยที่ตรงเนี้ยจะเป็นแบบ thin provisioning คือเราสร้างไว้ สี่สิบ gig แต่ยังไม่ได้ใช้งาน สี่สิบ gig หรอกนะครับจนกว่า user จะเอา Data มาใส่เรื่อยๆแล้วแล้วข้อมูลจะค่อยๆ โตไปเรื่อยสูงสุดที่เรากำหนดไว้นะครับ พอเราได้ setting ตัว basic setting เสร็จแล้ว เรามาเพิ่มจำนวน virtual machine ละ โดยที่เราสามารถเพิ่มได้สูงสุดเนี่ยสามหมื่น วี เอ็ม เลยนะครับ ต่อหนึ่งหนึ่ง template เนาะนิดนึงนะครับ ขอย้อนกลับไปตรง private disk นิดนึง ตรง private disk เนี่ย โดย default เนี่ยเขาจะ redirect ตัว desktop กับ my document ออกไปให้ สมมุติถ้า user save เอาไว้ใน desktop เนี่ย แล้วเราติ๊กตัว private disk ไว้เนี่ย เราสั่ง deploy ตัว template เข้าไปใหม่ อัปเดต template เข้าไปใหม่เนี่ย ข้อมูลของ user ที่อยู่ใน desktop ก็ยังอยู่นะครับ ทีนี้เรามา add ตัว virtual machine เนาะ เรากด new virtual machine เข้าไปเนี่ย เขาจะให้เลือกเนาะว่าเราจะเอาไว้ใน cluster หรือเอาไว้ในใน cluster ไหนนะครับ เวลาในกรณีที่เรามีหลาย ๆ cluster เนาะ พอเราเลือก cluster เสร็จนะครับ เลือกจำนวน virtual machine ละ สมมติอยากได้ ยี่สิบ วี เอ็ม สำหรับ resource type นี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ยี่สิบ เราสามารถเลือกเวอร์ชันได้ด้วยนะ บางที template ของเราเนี่ยมีการ install หลายแอปพลิเคชันทำไว้หลายเวอร์ชันอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถเลือกเวอร์ชันที่จะ deploy ไว้ได้ พอเลือกเวอร์ชันเสร็จนะครับ เลือกตัว cluster running ที่ไหน data store อะไรนะครับ เลือกตัว edge connection ตัวนี้ก็จะ default ตามตัว template มา แต่บางทีเราอยากจะเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนตัว วี แลน มาเปลี่ยนตัว edge connection ได้ มีตรงนี้อีกนะครับ snapshot policy เราสามารถสร้าง snapshot policy ทิ้งไว้ใน HCI ได้ พอสร้าง snapshot policy เสร็จ เรามา apply กับ resource พอต่อมาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะเหมือนเหมือนเป็นการ auto backup นั่นแหละนะครับถ้า user เผลอลบไฟล์เงี้ยเราก็ restore snapshot มาได้ หรือว่าเผลอทำ วี เอ็ม พังไปเลย แล้วก็เพียงแค่กด restore snapshot เข้ามาเท่านั้นเอง ทีนี้พอเราได้ resource ตั้งค่า วี เอ็ม จำนวนเสร็จแล้วกด save ไปเนี่ย task ก็จะถูก create ขึ้นมานะครับ เราสามารถดู status ได้เนาะว่าสร้างเสร็จแล้วหรือยังนะครับ ตามจำนวนที่เราต้องการ พอเราได้ตรงนี้เสร็จเนาะก็ก็จะขึ้นว่า successful แบบนี้นะครับ หรือถ้าเราอยากจะเพิ่มจำนวน วี เอ็ม เราก็สามารถกด edit เข้าไป add เพิ่มจำนวนขึ้นมาได้ พอเราเพิ่มเข้ามาเสร็จนะครับ เราสามารถเข้ามาดูที่ตัว virtual machine นะครับ ในแท็บ virtual machine ของ VDC เนี่ย ก็จะมี list ของ วี เอ็ม ที่สร้างขึ้นมาทั้งหมด แล้วก็ V M ถ้ามีการผูกกับ user แล้วเนี่ยก็จะขึ้นตรงนี้ครับ associated user I P address เป็นอะไรเนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าใน template ของเราเนี่ยเรา fix เป็น D H C P นะครับพอเปิดขึ้นมาเขาก็จะรับ D H C P หรือถ้าเราจะ fix I P เราก็สามารถติ๊กเลือกทั้งหมดตรงนี้แล้วกด more เนี่ยครับจะมีการ fix I P ตรงพวก virtual machine ด้วย ทีนี้หลังจาก power on ครั้งแรกนะครับ หลังจาก power on ครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะขึ้นว่า waiting for agent to connect เนาะถ้าวนอยู่อย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะมีปัญหา agent ไม่ start อะไรเงี้ยเนาะมีอาจจะมี antivirus ไม่ไม่อนุญาตให้ start ตัว service ของ V D I อย่างเงี้ยนะครับ ก็ควรจะไปเช็คตัว service นิดนึง เพราะว่าถ้าขึ้นแบบนี้ตัว V M information พวก resource usage ต่างๆเนี่ยก็อาจจะขึ้นไม่ครบนะครับ บางครั้งเราสามารถ force power on V M ขึ้นมาได้เลย ไม่ต้องรอให้ user login เนาะแล้วก็เข้ามาที่ V D C Virtual Machine เนี่ยแล้วก็ select Virtual Machine ที่เราต้องการ power on ขึ้นมาได้ ทีนี้เราได้ user แล้วได้ resource แล้วนะครับ เหลือ role เนาะที่จะเป็นตัวกลางที่จะ bridge ระหว่างตัว user กับ resource นะครับ ใน role เนี่ยเราก็จะอยู่ใน V D C นี่แหละ เราก็เลือก role ขึ้นมานะครับ ถ้าหาไม่เจอเนาะเราก็ search เอาได้ในในหน้าเมนูของ V D C เนี่ยจะมีปุ่ม search อยู่ ก็เลือก new ขึ้นมา add new role ขึ้นมาได้เลย เลือก role ก็ใส่ชื่อ role แล้วก็ associate กับตัว resource type ไหน จะ associate กับ user ไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้ associate user associate resource แล้วก็อย่าลืม apply ด้วยนะข้อสำคัญเลยคืออย่าลืม apply นะครับทีนี้ที่ผมแจ้งว่าตัว V D I เวลาเราสร้างตัว template ที่เป็น virtual desktop template ขึ้นมาเนี่ย resource ขึ้นมาเนี่ย จะมี resource type ให้เลือกที่เป็น persistent กับ non persistent เนาะเรามาดูขยายความเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเราเลือก persistent อันนี้ก็คือ user เปลี่ยนข้อมูลได้เลยมันก็จะ save เนาะถ้าเป็น non persistent เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่จะมีให้เลือกเนี่ยก็คือ drive C เนี่ย drive C จะถูก reset แต่ตัว drive D หรือ drive ลูกที่ สอง ที่เป็น private disk data ยังเก็บไว้นะ อีกแบบหนึ่งที่เราสามารถเซตไว้ได้เนี่ยก็คือตัว floating pool โดยที่ floating pool เนี่ยจะเป็น pool ของ virtual machine นะครับ หลังจากที่ power off virtual machine แล้ว หรือหลังจากที่ log out ออกจาก V D I คือ user จะต้อง log out ก่อนนะ ตัวระบบนะถึงจะคืน virtual machine ตัวนั้นเนี่ยคืนให้กับตัว V D I resource ตัว pool ของเรานะครับ user คนต่อมาที่ login ก็จะสามารถเอา V M ตัวนั้นเข้ามาใช้งานได้นะครับ ก็จะช่วยในการ reduce พวกเอ่อ license ต่างๆเนาะก็คือเราเลือก non persistent แล้วก็ floating pool เอาไว้แบบนี้ อีกส่วนหนึ่งนะครับใน floating pool mode เนี่ยเขาสามารถ support domain user roaming ได้นะครับ เวลาเรามีการทำตัวตัว roaming เอาไว้ใน config เอาไว้ใน domain server แล้วเนี่ย เราสามารถคลิกตรงนี้นะครับ เขาก็จะ join A D แล้วก็มีการ clean up อะไรต่างๆ เพื่อที่จะให้ support domain roaming นะครับ
โอเคครับ งั้นในส่วนของการ Derive V M นะครับ การ create V M แล้วก็ Resource Type ต่างๆ ก็คือเราสามารถ cover ได้เรียบร้อยทั้งหมดในวิดีโอนี้แล้ว เจอกันอีกทีใน episode หน้าครับ ขอบคุณครับ
โอเค